รีวิวเครื่องเล่นเทปพกพานะครับ ยี่ห้อ AIWA นะครับ โมเดล TP-540 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ นะฮะ ตัวนี้ใช้ถ่านนะครับ 2 ก้อนนะ test ให้นะครับถ่าน 2A 2 ก้อนใช้งานได้ปกตินะครับล้างถ่านสะอาด ด้านข้างนี้จะมีปุ่มเร่งความเร็วของเทปนะครับเลเวล เทปนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม volume ปกติ ตรงนี้เป็นหูฟัง ตรงนี้เป็นรูไมค์นะครับ ตรงนี้มีลำโพงในตัว แล้วก็มีไมค์ในตัวนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบ แล้วก็มีสายหิ้วให้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนินะครับ ก็คือเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับเลขเคาน์เตอร์ไม่เดิน นอกนั้นใช้งานได้หมดนะ สถานะไฟทุกอย่างติดปกตินะครับ เพิ่มเร่งความเร็วช้านะ ตัวนี้ลำโพงไม่แตกนะครับ เนี่ยเร่งสุดก็ไม่แตกนะ เนี่ยเร่งนะครับ เร่งความเร็วช้าได้ ส่วนเสียงมาตรฐานจะอยู่ตรงกลางนะครับ สถานะไฟทุกอย่างปิดอยู่นะฮะ ขวาซ้ายขวาได้ปกตินะนี่ฮะสถานะไฟติดหมดเลยนะครับ ซ้ายขวาเต็มระบบเลย มีลำโพงในตัวนะครับ เสียบหูฟังได้ปกติหมดเลยนะครับ อันนี้ปุ่ม pause นะ pause ได้ปกตินะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ หรือว่าใช้ไฟ DC ตรงนี้ได้นะครับ 3 โวลต์ลบในนะครับ
ไปแล้วทั่ว ไปแล้วทั่ว ในชาตินี้รับกรรมต่อไป
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดให้นะครับ จะอัดจากช่องใหม่นะครับ Play บน Record นะครับ ทดสอบอัด 1 2 3 4 นะครับ อัดจากช่องใหม่นะครับ กอขวา
Play บน Record
นี่ฮะ
ทดสอบอัด 1 2 3 4 นะครับอัดจากช่องใหม่
โอเคนะฮะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ หัวอ่านดีนะครับซ้ายขวาเต็มระบบนะครับ ลูกยางดี หัวอ่านดีนะครับ หมุนปกตินะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ